สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะพี่แอฟ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องไอแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนนะคะในรายการ Tech เต๊าะๆค่ะ วันนี้เรามาถึง อี พี ที่ สิบเก้า กันแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเรามากันในหัวข้อของทางม้าลายหน้าโรงเรียนหรือกับดักที่เป็นอันตรายนะคะ โอเค ก็วันนี้อาจจะดูเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะที่หลายคนอาจจะไม่เคยคิดก็เป็นเรื่องของทางม้าลายหน้าโรงเรียนนั่นเองค่ะอ่ามันอาจจะไม่ใช่เส้นขาวๆธรรมดาแต่อาจจะเป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ แล้วเราจะมีระบบ ช่วยเตือนระบบอัจฉริยะตรงนี้ค่ะที่ใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับเด็กข้ามถนนแบบเรียลไทม์นะคะได้อย่างไรนะแล้วก็จะช่วยลดอุบัติเหตุได้อย่างไรค่ะ Optimus ค่ะเรามี Solution นะคะระบบแจ้งเตือนสุดล้ำค่ะที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับเด็กๆหน้าโรงเรียนค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญพี่แอฟนะคะมาเล่าต่อเกี่ยวกับ Solution เด็ดๆกันในวันนี้ได้เลย
อี พี นี้เรื่องใกล้ตัวอย่างที่น้องไอว่านะฮะ เราขออยู่ในกระแสนิดนึงนะครับ อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ ใกล้ตัวทุกท่านนะครับ ส่วนตัวผม ยังไม่มีลูกนะฮะ แต่ผมมีหลาน ผมก็จะอินกับเรื่องนี้นิดนึง เกี่ยวกับอ่าหลานๆไปโรงเรียน แล้วก็เรามักจะเจอข่าวใช่ไหมครับ ที่ เด็กๆบางครั้งเนี่ย ข้ามถนน แล้วก็อ่าอาจจะข้ามเข้าโรงเรียนหรือว่าข้ามออกจากโรงเรียนก็ตามนะฮะ ก็มักจะเคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ เกี่ยวกับการข้ามถนน แม้ว่านะครับ แม้ว่าจะมีคุณครู แม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ แม้ว่าตรงนั้นจะมีทางม้าลาย มันก็ยังไม่ปลอดภัยซะทีเดียวนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง เกี่ยวกับทางม้าลายที่ว่าว่าถ้าหากว่าเรามีระบบ อื่นๆมาช่วยเนี่ย มันจะช่วยอะไรได้มากกว่านี้ไหมนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่า ท่านผู้ชมนะครับ เป็นคณะคุณครูอาจารย์นะครับ หรือว่าประกอบธุรกิจเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ หรือผู้ปกครองก็ดีนะครับ อาจจะรู้สึกไม่สบายใจนิดนึงเกี่ยวกับ Solution นี้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเรามารับฟังกันก่อนนะครับ มันอาจจะตอบโจทย์นะครับ ในส่วนที่ ทุกท่านตามหาก็ได้นะครับ ก็ถ้าหากว่าเคยเจอปัญหาเหล่านี้ครับ โรงเรียนเนาะแน่นอนว่าต้องมีทางข้ามไม่ว่าจะเป็นทางข้ามที่อันตรายที่สุดผมมองว่าเป็นทางข้ามที่อยู่หน้าโรงเรียนนะฮะเพราะว่าโรงเรียนหลายๆแห่งเนี่ยมักจะมีการ อ่าตั้งที่ตั้งเนี่ยมักจะอยู่ที่เขตชุมชน แล้วก็อาจจะอยู่ที่รอยต่อระหว่างชุมชน ซึ่งรอยต่อระหว่างชุมชนเนี่ยถ้าใครขับรถบ่อยๆอย่างผมเป็นเซลล์เนาะเวลาผมออกไปขายของที่ต่างจังหวัดบางทีเวลาเข้าเขต อ่าเขตระหว่าง เชื่อมเมืองต่างๆมักจะมีโรงเรียนอยู่หน้าอยู่หน้าหรืออยู่บริเวณนั้นๆเสมอแล้วก็ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมโรงเรียนถึงต้องตั้งอยู่ที่ถนนใหญ่นะครับมันอาจจะเป็นเพราะ การจราจรจะได้สะดวกไงเดินทางสะดวกมีถนนหลายเลนเนาะแต่ว่า สิ่งนี้แหละครับที่มันรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะว่า คนที่สัญจรไปมาเนี่ยบางคนไม่รู้ว่าจะถึงเขตโรงเรียนแน่นอนนะครับหลายโรงเรียนปัจจุบันมีป้ายบอก ก่อนถึงเขตโรงเรียนเนาะแต่บางทีเนี่ย โรงเรียนก็ อยู่ในจุดที่อับสายตาเนาะอยู่ในช่วงที่เราทำความเร็วพอดีหรืออาจจะอยู่ที่ในช่วงที่แบบเฮ้ย เราเห็นป้ายแล้วหรือเราอาจจะไม่ทันมองเห็นป้าย แล้วเราก็ชะลอความเร็วไม่ทันอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะฮะผมพูดถึงโรงเรียน ในชนบทหลายๆที่นะฮะที่มักจะอยู่ใน พื้นที่ที่ เป็นรอยต่อระหว่างเชื่อมเข้าเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็มักจะเห็นครับว่าจะมีเจ้าหน้าที่หรือคณะคุณครูเองเนี่ย เข้ามาอำนวยความสะดวกนะครับอย่างเช่นโบกอ่าโบกรถให้นักเรียนนะครับคอยดูแลความสะดวกให้นักเรียนแต่ ผู้ท่านเชื่อไหมอุบัติเหตุมันมักจะเกิดขึ้นในจังหวะที่เราแบบ ไม่ได้ระวังตัวนะครับอันนี้คือปัญหาของโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ชนบทนะฮะแต่ปัญหาของพื้นที่ที่อยู่ในเมืองก็มีลักษณะคลับคล้ายคลับคลาเช่นเดียวกันนะในเมืองมันจะแตกต่างเนาะแวดล้อมในเมืองมันจะจอแจ รถอาจจะติด อ่าแต่ รถติดเนี่ยมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ในหลายๆข่าวที่เราดูเนี่ยก็คือมีรถจักรยานยนต์แทรกเข้ามานะครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยแทรกเข้ามาเพราะว่าบางคนก็รีบไปทำงานเพราะว่าช่วงที่นักเรียนต้องเข้าเรียนเนี่ยมันก็คือช่วงที่ผู้ปกครองต้อง อ่าเข้าไปที่ออฟฟิศเข้าไปที่ที่ทำงานเหมือนกันนะครับต่างคนต่างรีบนะครับแม้ว่ามันจะดูติดขัดจอแจอย่างไรนะฮะมันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งเพราะว่าบางครั้งรถเมล์รถที่ใหญ่กว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปบัง ทัศนวิสัยก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับดังนั้นก็อยากจะเตือนนิดนึงครับว่าเรื่องของการข้ามถนนของเด็กๆเนี่ยถ้าหากว่าเรา ไม่ระวังแม้ว่าจะมีทางม้าลายเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็ขอแชร์เคสแล้วกันนะครับเพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นผมอาจจะมีภาพที่ทุกท่านอาจไม่สบายใจนิดนึงนะฮะอ่าแต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงเราจะได้อ่าเอามาเป็นวิทยาทานกันนะก็เรื่องแรกเลยฮะเป็นโรงเรียนอันนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยครับปี ปีเนี้ยปีหกแปดนะครับก็เป็นเรื่องที่อ่าเกิดเกิดขึ้นที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะฮะก็เป็นเด็กโตหน่อยนะครับเด็กมสามแล้วนะอ่าก็น้องก็ข้ามถนนปกตินะครับแต่เผอิญว่ามีผู้ขับขี่เนี่ยมัวแต่ดู จี พี เอส นะครับแล้วก็ชนเข้ากับน้องนะครับก็อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนนะครับซึ่ง มักจะเกิดขึ้นแบบนี้บ่อยๆผมก็เลยเกริ่นมาแต่แรกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ชนบทนะพื้นที่ที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับจากการที่ เนี่ยมันมีทั้งรถใหญ่รถเล็กบางคนเนี่ยมองไม่ทันจริงๆมองไม่เห็นจริงๆหรือบางคนดู จี พี เอส อันนี้ผมไม่อยากโทษ จี พี เอส หรือไม่อยากโทษอะไรนะเพราะว่ารวมๆมันคือความประมาทเนาะอ่าดังนั้นถ้าหากมันมีความประมาท กับคนสักคนหนึ่ง นะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างข่าวแรกนะครับ อ่าข่าวที่สองนะฮะอันเนี้ยไม่ได้เกิดกับ น้องนักเรียนและแต่เกิดกับคุณครูนะครับที่เป็นคนคอยถือธงหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นเนาะถือธงเป่านกหวีดแล้วก็อ่าคอยโบกรถนะครับเคสนี้เกิดกับโรงเรียนวิชุทิศนะครับก็คุณครูเนี่ยเขาถือธงแดงนำนักเรียนข้ามถนนเนาะคือบางโรงเรียนมีเด็กเล็กจริงครับคุณครูเนี่ยต้องคอยไปรับอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งที่หน้าโรงเรียนเนาะอ่าทีเนี้ยเคสเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณครูเลยนะครับก็คุณครูเนี่ยอ่าถูกรถเฉี่ยวนะครับก็อันนี้ไม่ทราบได้ว่าเหตุผลคนใดนะครับอันนี้หน้าโรงเรียนชูทิศเนี่ยวิชูทิศเนี่ยนะครับก็จะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในจริงก็เป็นถนนใหญ่แหละถนนสี่เลนนะครับก็ก็เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกทุกถนนแหละนะครับดังนั้นก็เลยอยากจะฝากท่านผู้ชมไว้ว่า แม้ว่าเราจะระวังและแม้ว่าเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับเป็นคุณครูด้วยก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เราไม่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับก็ ถ้าหากกังวลอยากจะได้ Solution ที่เอาไปเพิ่มเติมสร้างความปลอดภัยผมมี Solution แนะนำครับอ่าชื่อ Product ว่า Manavis นะครับจาก Blaster นะครับ Blaster คืออ่า Development ที่เป็นคนไทยนะฮะที่พัฒนาเทคโนโลยีนี้นะครับต้องบอกว่าข้อดีของการที่เรามี Dev เป็นคนไทยเนี่ยก็คือเขาจะรู้ culture รู้ว่าให้บ้านเราเนี่ยถนนมันจอแจยังไงอ่าพฤติกรรมการขับขี่ของมอเตอร์ไซค์ของรถบัสบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงนะฮะถ้าเราซื้อซอฟต์แวร์เมืองนอกเนี่ยอันเนี้ย เขาจะไม่รู้พฤติกรรมเลยนะเพราะว่าเมืองนอกเขาก็ขับขี่อีกแบบหนึ่งต้องบอกก่อนว่าประเทศเราเนี่ย ผู้ใช้ถนนผมพูดรวมๆเลยนะไม่ว่าจะมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถบัสรถเก๋งรถอะไรก็แล้วแต่คือเขามีพฤติกรรมที่ เรียกว่าไงดี รีบรีบรีบกันทุกคนอ่ะเออมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดความประมาทนะครับดังนั้น Blaster นะครับเป็น developer ที่เป็นคนไทยนะครับเข้าใจถึงเรื่องของ ความรีบของคนไทยนะฮะก็เลยออก product ชื่อว่า Manavis นะครับ Manavis คือ ระบบวิดีโอ Analytics นะครับซึ่งจะตรวจสอบนะครับภาพเคลื่อนไหวต่างๆวัตถุต่างๆนะครับที่มีการเคลื่อนที่แล้วก็มีการคำนวณนะครับว่าไอ้วัตถุเนี่ยมันจะ เข้ามาในระยะเท่าไหร่นะครับจริงๆ Manavis เนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์ที่เราเอาไว้สำหรับดูเรื่องของ customer flow นะครับดูเรื่องของ บุคคลแหละครับว่าบุคคลเนี่ยเดินไปไหนถึงไหนนะครับ รถเนี่ยก็เหมือนคนเหมือนกันเขาก็จะขับขี่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับอ่า Manavis ก็จะคอยดูแล้วก็คอยประเมินพฤติกรรมครับผมอ่าก็คือ customer behavior นะฮะก็คือดูพฤติกรรมของบุคคลคนนั้นนะครับอันนี้เราเอาเอามาใช้บนถนนเนาะปกติ Manavis เราจะขายอยู่ในอ่า retail หรือว่าพวกห้างนะฮะอ่าดู customer journey นะครับจุด B ไปจุด A นะครับดูว่าน้องนักเรียนเนี่ยนะครับจะข้ามถนนไหมหรือว่าจริงๆเนี่ยแค่ยืนรอ เพื่อนเฉยๆนะครับอ่าเราจะได้รู้สัญญาณจะได้เตือน ได้ถูกนะฮะอ่าแล้วก็เรื่องของ car detection นะครับใครที่กังวลว่าเฮ้ย เกิดเหตุทีไรกล้องไม่ชัดสักทีนะฮะ อันเนี้ยจะแม่นยำเพราะว่าเทคโนโลยีของเรา สามข้อบนเนี่ยคือดูพฤติกรรมของมนุษย์ใช่ไหมฮะแต่ว่าข้อล่างเนี่ยเราตั้งใจจะดูเรื่องของ รถยนต์เลยนะครับดูประเภทรถดูทะเบียนรถนะฮะอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับเมื่อกี้ภาพรวมแล้วนะครับ Solution ของเราเนี่ยคือเราไม่ได้อ่าจะดูเพียงแค่รถยนต์นะครับวิธีการดูเนี่ยเราจะดูพฤติกรรมของน้องนักเรียนหรือว่าคุณครูที่พาข้ามถนน นะครับถ้าหากว่าเด็กๆกำลังจะข้ามนะครับเราเนี่ยจะตรวจสอบได้คือเราต้องแยกก่อนนะว่าเด็กกำลังจะข้ามหรือว่าเด็กรอรออะไรยืนอ่านหนังสือยืนดูมือถือหรือว่ารอผู้ปกครองนะครับแต่ถ้าเด็กกำลังจะข้าม ขาก้าวเข้ามา บนทางม้าลายแล้วเนี่ยนะครับหรือก้าวกำลังจะก้าวลงฟุตบาท ตัว เอ ไอ เขาจะจับพฤติกรรมครับเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยลักษณะเนี่ยน้องกำลังจะข้าม เราจะมีการติดตั้งนะครับไฟนะครับ ไฟหรือว่าเราสามารถ เอาผุดเป็นประเภทเสียงด้วยก็ได้นะครับไปไว้ไปดักไว้ตรงเลนนะครับที่รถเนี่ยกำลังจะผ่านนะครับอ่าเลนมันสวนกันอยู่แล้วเนาะหลายๆพื้นที่นะครับเราก็จะเอาไฟตรงนี้ไปติดตั้งไว้ก่อนที่รถจะถึงทางม้าลายหรือทางข้ามนะครับด้วยกล้องนะครับกล้องเนี่ยตรวจตรวจจับคนจะข้ามอ่าส่วน ส่วนไฟเนี่ย ก็เอาไว้ตรวจสอบนะครับไม่ได้ตรวจสอบขออภัยเอาไว้บ่งบอกนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้กำลังมีคนข้าม ก็คือ ใครก็ตามที่ขับรถเนี่ยแล้วเห็นไฟเนี่ยอย่างไฟกระพริบแดงๆเนี่ยมันก็ทำให้เราชะลอนะครับมากกว่าป้ายเนาะป้ายเนี่ยเราเห็นแล้วก็บางทีไม่สังเกตด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่ได้มากระทบกับดวงตาของผู้ขับขี่นะครับทีนี้ถ้าเรามีไฟนะครับยิ่งถ้าเขตชุมชนสามารถเพิ่มเสียงได้ก็ใส่เสียงเข้าไปได้นะฮะอาจจะเป็นการแจ้งเตือนว่าข้างหน้ากำลังมีคนข้ามถนนนะอะไรอย่างนี้นะครับเป็นเสียงดังๆแจ้งเตือน นะครับก็จะช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วระบบของเราเนี่ยมันไม่ได้เตือนตลอดนะฮะอ่าแล้วมันจะเตือนเฉพาะคนกำลังจะข้ามจริงๆนะครับดังนั้นผู้ใช้ถนนเนี่ย ก็จะไม่เกิดความรำคาญครับก็คือขับขี่ปกติมีเด็กกำลังจะเตรียมข้ามหรือกำลังจะข้ามจริงๆแล้วเนี่ยไฟถึงเตือนแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของทัศนวิสัยด้วยเพราะว่าในเมืองเนี่ยก็แน่นอนมีรถบัสรถอะไรต่างๆที่อาจจะสูงกว่ารถเก๋งอาจจะสูงกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นจริงๆอ่าแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับแล้วก็ยิ่งถ้าน้องแบบมีพฤติกรรมแบบรีบอ่าวันนั้น รถ รถเมล์มาส่งที่หน้าโรงเรียนสายและ อยากจะวิ่งข้ามไวๆนะครับตัว เอ ไอ เนี่ยก็จะมีการ บันทึกภาพตั้งแต่คือดูน้องเนี่ยตั้งแต่น้องลงรถเมล์แล้วพยายามจะวิ่งเข้ามาเพื่อจะข้ามถนนอันนี้เราก็ไฟมันก็จะเตือนเหมือนกันนะฮะเออก็คือดูพฤติกรรมตั้งแต่เด็กกำลังจะวิ่งข้ามหรือบางคนเดินข้ามช้าๆอันนี้ก็จะแจ้งเตือนด้วยลักษณะเดียวกันครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย การเตือนของไฟมันทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยระวังมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีกล้องอีกชุดหนึ่งครับคอยตรวจจับรถนะครับที่กำลังเข้ามาเพื่อมันเกิดเหตุจริงๆนะฮะ กล้องเนี่ยก็จะบันทึกเหตุการณ์ณ ตรงนั้นได้นะครับว่าเฮ้ยสรุปน้องพุ่งเข้าชนรถเองหรือว่า อ่ารถเนี่ยไม่ได้มองจริงๆทำให้ รถเนี่ยไปชนน้องนะครับมันก็จะทำให้เรื่องของคดีความ อาจจะ เบาบางลงคือมันก็อยู่ในมุมของกฎหมายนะฮะอันนี้ผมขอไม่เกี่ยวแล้วกันนะแต่ว่ามันก็จะมีพยานนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ผิดแต่น้องเข้ามาชนนะครับก็อันเนี้ยมันช่วยให้ทุกฝ่ายเนี่ย มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับไม่ได้ไม่ใช่แค่ฝ่ายน้องฝ่ายผู้ขับขี่เองด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคนอกจากนี้นะครับตัว Manavis ของ Blaster เนี่ยเรายังมีเรื่องของอ่าตัว dashboard นะครับในการคอยดูนะว่าเฮ้ยพฤติกรรมการข้ามถนนของน้องเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับซึ่งมันก็จะมีการนับนะครับคนที่ข้ามคนที่ไม่ข้ามนะครับมันจะทำให้เราประเมินได้ว่า ทุกเช้าเนี่ยมีคนที่รออยู่ป้ายรถเมล์ร่วมกับน้องๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ผ่านตัว people analysis อันนี้นะครับอ่าแล้วก็เรายังมีเรื่องของ traffic analysis นะครับอ่าในตัวอย่างอาจจะเขียนเป็น retail นะ แต่ว่าเราสามารถที่จะดูน้องๆนักเรียนนะครับ ในเรื่องของ traffic ได้นะครับผมว่าเป็นเพศอะไรยังไงนะครับ เพื่อเราจะได้เตรียมคุณครูหรือว่า เจ้าหน้าที่นะครับคอยนำพาน้องส่งนะครับ ซึ่งเราสามารถมองเห็นเป็นช่วงเวลาได้นะครับว่าเฮ้ยช่วงเวลากี่โมงคือช่วง peak time นะครับ แม้ว่าช่วง peak time เนี่ยแน่ๆก็คือก่อนเข้าเรียนใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะได้จัดเจ้าหน้าที่ได้ถูกเนาะว่าเฮ้ยช่วงก่อนเข้าเรียนสักสิบห้านาทีเนี่ย peak สุดหรือเปล่านะครับ หรือว่าจริงๆก่อนสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย peak สุดนะครับ เราจะได้นำเจ้าหน้าที่เนี่ยไปไว้ในจุดอื่นได้ด้วยนะครับ คือกระจายพื้นที่นะครับ จัดสรรเจ้าหน้าที่ได้ดีมากยิ่งขึ้น นะครับผม Solution นี้เหมาะกับใครนะครับ ก็แน่นอนก็เหมาะกับโรงเรียนครับอ่าอาจจะเป็นโรงเรียนในเมืองนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในโรงเรียนด้วยก็ได้นะครับ ในพื้นที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีอ่าการข้ามแยกการข้ามอะไรเนาะถ้าเป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ เราสามารถเอาระบบเนี้ยไปไว้ในโรงเรียนก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่าหรือว่าถ้าหากว่าเป็นโรงเรียนที่อาจจะชนบทหน่อยนะครับรถวิ่งเร็วๆนะครับ เราแจ้งเตือนตั้งแต่ไก่โฮเลยนะครับ ตั้งแต่ปลายถนนหรือว่าตรงทางโค้งเลยว่าเฮ้ยข้างหน้าเด็กกำลังข้ามถนน อันนี้เราสามารถทำได้นะครับ เพราะว่า อ่าถ้าเป็นโรงเรียนที่อยู่ในชนบทหน่อย รถมันจะวิ่งไวมากนะครับ อันนี้เป็นที่รู้กันนะครับ ดังนั้นก็โรงเรียนได้หมดเลยครับ หรือว่าจะเป็นสถานที่อื่นๆนะครับ ที่ มีเด็กเล็ก หรือว่าจริงๆเด็กไม่เล็กก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ หรือจะเอาไปไว้หน้าโรงพยาบาลนะครับ ที่มีผู้สูงอายุต้องเดินเข้ารับการรักษานะครับ เยอะๆ แล้วเขาก็เดินช้าหรือผู้ป่วยเดินช้าเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งระบบพวกนี้ได้ นะครับผม ก็อันนี้จะเป็น Solution ของเราในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะเห็นประโยชน์ของ Solution ของเรานะครับ แล้วก็ถ้าหากใครอยากจะทดลอง พี โอ ซี นะครับ หรือว่าอยากจะให้เราช่วยเข้าไปสำรวจหน้างานให้หน่อยว่าโรงเรียนเราเป็นแบบเนี้ยเราจะติดตั้งระบบนี้ได้ไหมนะครับอันนี้สามารถทำได้นะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาผ่าน ทุกช่องทางของ Optimus ได้เลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับน้องไอซ์สำหรับ Solution วันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แอฟและนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง Solution นะคะระบบแจ้งเตือนเด็กข้ามถนนที่จะช่วยให้ทางม้าลายหน้าโรงเรียนปลอดภัยมากขึ้นค่ะมากกว่าการเส้นขาวธรรมดาถูกต้องไหมคะอ่าก็สำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม
ได้เลย
Tech เต๊าะๆกันนะคะสำหรับคุณลูกค้าหรือท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหา Solution เรื่อง Network Security หรือ ไอ โอ ที ค่ะ Optimus เราพร้อมให้คำปรึกษาแบบเข้าใจง่ายและใช้ได้จริงนะคะสามารถติดต่อเรามาได้ที่ ไลน์ แอท optimusthailand ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะคะต้องขอลาไปก่อนสามารถกดไลค์กดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะเพื่อรับเนื้อหาดีๆนะคะแล้วพบกันใหม่กันใน อี พี ที่ ยี่สิบ นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ